สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบ ขอโทษทีนะครับ เมื่อตะกี้กล้องมันตกพี่น้อง มาดู SK ขีดอกนะครับ ขีดอก 200 ขีดอก ขุดดิน โอ้ย ดูดิพี่น้อง ขุดไปได้เยอะแล้ว ไม่รู้ความจำพอไหมพี่น้อง ไม่รู้ถ่ายได้แค่ไหน โทรศัพท์ความจำเต็ม ความจำเต็มพี่น้อง เออ อันนี้ก็ว่างก็เลยได้มาถ่ายนะครับพี่น้อง โอ้ ขุดไปเลย ลงลึกกันเลยพี่น้อง ดินแข็งนะครับ นี่ดินแข็งพี่น้อง ดินแข็งมากตรงนี้ ขุดลงไปชั้น 2 เลยพี่น้อง แต่ว่าเป็นลูกรังสวยมากเลยครับ เป็นลูกรังที่สวยมาก ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับพี่น้อง ห่างเหินไปนานนะครับ พอดีทำงานอยู่ครับ โทษทีนะครับพี่น้อง โทษที โทษที มาแล้วนะพี่น้อง ไปชั้น 2 เลยพี่น้อง ลูกรังสวยพี่น้อง ลูกรังสวย สวยไหม สวัสดีครับ นี่นะครับ หน้าตาของรถแมคโครกระบี่ ไม่หล่อนะครับ ไม่หล่อ แต่ว่าใจรักพี่น้อง มาดูกันต่อนะครับ